สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ชุดแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกตัวเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และหลายช่องก็นำเสนอไปแล้ว ในส่วนของช่องของแอดมิน แอดมินก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการโพสต์ของสาวๆ คือต้องบอกว่าลีลาการโพสต์ท่าถ่ายรูปของแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆ เอ๊ะ ทำไมเป็นคนที่แบบโพสท่าอะไรได้แบบนางแบบอะไรขนาดนี้ แล้วทำอะไรก็คือซะด้วยสิ ฝีไม้ลายมือการโพสท่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ แอดมินก็จะพาทุกคนมาดูกัน เนี่ยดูยกมือขึ้นแล้วก็แบบบิดเนื้อบิดตัว โอ้โห มืออาชีพเลยนะเนี่ย
ทำไมถึงเอาแต่นอนกลางวันอ๋อเพราะกลางวันมันมีแดดวะเอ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 ะวะเอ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 ะวะเอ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 ะวะเอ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 ะ วะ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 
ยังไงก็ติดตามเชียร์พวกเธอด้วยนะครับ ปีนี้แนนทัดดาวนึกแจ้งเป็นกัปตันทีม เหตุผลที่แอดมินคิดว่าแนนทัดดาวนึกแจ้งได้เป็นกัปตันทีมนะครับ หนึ่งก็คือแนนก็อยู่กับทีมชาติไทยมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่รุ่นเจ็ดเซียนนะครับ คว้าแชมป์เอเชียที่โคราชก็ได้แชมป์นะครับ ตอนนั้นแนนก็ค่อยขยับเข้ามาแทนพี่แจ็ค Amporn ยาภานะครับ คู่ควรแล้วครับสำหรับกัปตันทีม ไม่แน่นะครับ หมายเลขห้าอาจจะเป็นเลขนำโชคนำมาซึ่งการได้ไปโอลิมปิกของไทยเป็นครั้งแรกก็ได้ทุกคน โอเคนะ <laughs>